สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องช้างน้อยนะครับตระกูลพืช พืชที่บำรุงสายตานะครับหนึ่งพืชตระกูลเบอร์รี่นะครับ นี้นะครับเบอร์รี่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงสายตาโดยตรงช่วยป้องกันไม่ให้ เซลล์ดวงตาถูกทำลายนะครับโหไปหากินกันได้นะครับดีๆแบบนี้ต่อไปก็ผักเขียวนะครับผักเขียวนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักตำลึง ผักคะน้าและผักอื่นๆล้วนมี สารต่อต้าน รูทีนหรือซิเนทีน และสารอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงจอประสาทตาต่อไปก็ไข่นะครับไข่นี้นี่รู้ๆกันอยู่นะครับช่วยหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าซิงค์อะไร ต่อไปก็แครอทนะครับแครอทนี้นะครับ เป็นพืชที่ใครๆก็รู้กันอยู่นะครับว่า ดูแลดวงตาชั้นเยี่ยมนะไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามินเอ หรือช่วยบำรุงสายตาดวงตาต่างๆอีกมากมายนะครับต่อไปก็อะโวคาโดอะโวคาโดนี้นี่ ใครๆก็ชอบกินกันอยู่แล้วนะครับมีวิตามินหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเบต้าแคโรทีนวิตามิน บี หก วิตามินซีช่วยบำรุงสายตาอีกมากมายนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ใครหลายคนต้องทำงานอยู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้น สถานการณ์โควิดนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงครับจากรักและห่วงใยจากช่องช้างน้อยนะครับฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ